สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ช่องอัปป้าต้นกับพี่เป่านั่นเองนะครับ วันนี้ก็กลับมาบ้านแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงในบ้านของอัปป้าต้นด้วยนะครับ มาดูกันว่าคือสิ่งไหนกันนะครับ ก็เรียกว่าบอกได้เลยว่าทำให้หัวใจชุ่มฉ่ำมากๆเลยครับ ไปดูกันนะ นี่ยังไงล่ะครับ ดูดีครับ ตู้ปลาเพลิดเพลินมากเลยครับผม รู้สึกมีความสุขจังเลยครับ บอกไม่ถูกเนาะ รู้สึกดีเนาะ คือตู้ปลานี่บอกเลยนะฮะว่าทุกบ้านตามฮวงจุ้ยหรือ ศาสตร์จีนหรือศาสตร์อะไรต่างๆ ก็แนะนำให้ทุกบ้านมีตู้ปลาเนาะแหวกว่ายไปมาเนาะเหมือนกับการทำ ธุรกิจก็มีขึ้นมีลงมีแหวกว่ายเปลี่ยนไปมาเงินเข้ามา ไหลเวียนดีสะดวกดีอะไรประมาณนั้นเนาะครับเนาะ ก็เรียกได้ว่า ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากแฟนนะครับให้ปลามาเนาะแรกๆก็ มาไกลเนาะ นั่งรถมา3 ชั่วโมงแล้วไปอยู่ในรถอีกไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารอีก4 ทุ่ม ถึงได้ออกมาจากรถ ก็เรียกได้ว่าก็มีน้อง ไปก็มีก็เหลืออยู่นะครับก็เลยซื้อเพื่อนมาเพิ่มให้เขา นะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรประดับบ้างครับวันนี้ เอาป้าต้นขอนำเสนอนะครับตู้ปลานะครับ ราคา270 บาทเนาะเป็นตู้ปลาขนาด18 นิ้วเนาะเป็นตู้ปลาธรรมดาเลยเดิมๆเลยนะครับผม ตกแต่งด้วยนะครับมีมอเตอร์นะเครื่องทำออกซิเจนให้แล้วก็แผ่นรองหินนะครับ ก็คือแผ่นกรองนั่นเองนะคะแล้วก็มีหินนะหินสีนะครับ หินสีทั้งหมดนี้3ถุงถุงละ25 บาทเนาะแล้วก็มีตัวตกแต่งตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่เครื่องปั้นดินเผาตัวนี้ กับดอกไม้พลาสติกที่เขาตกแต่งมาสำเร็จรูปแล้วนะฮะ ชิ้นนี้45 บาทนะครับ2ชิ้น90 บาทเลยเนาะ แล้วก็มีหอยเห็นไหมฮะหอยถุงนึงเล็กๆ55 บาทเนาะ เอามาประดับอ่ะสวยอ่ะรู้สึกดีมากเลยนะครับผม นะครับแล้วก็จะมีต้นไม้เขาเรียกว่าไม้พืชเนาะ ก็จะมีแหน่เนาะแล้วก็ไม้พืชนะครับ อยู่ประมาณ3ต้นเลยต้นละ20 บาทนะ ก็อายุอยู่ได้ไม่นานมันเป็นพืชล้มลุกนะครับอยู่ได้ไม่เกินเดือนครับแล้วเขาจะจากเราไปเองโดยธรรมชาติเนาะ ของพืชน้ำเหล่านี้แต่เราก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เรื่อยๆเนาะมันต้นละ20 บาท20 บาทอยู่ได้เดือนนึงก็ถือว่า โอเคเนาะถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเขาก็จะสร้างออกซิเจนในน้ำอะไรต่างๆให้เป็นธรรมชาติของปลาดี ที่สุดเลยนะครับ มีอะไรมาเพิ่มครับมีคราบขาวเห็นไหมครับมีคราบทองอยู่แล้วเอาคราบขาวมาเพิ่มก็ กลายเป็นคู่กันเนาะคู่กันเดียวพอเพราะอะไรครับ เพราะว่าปลาคราฟเนี่ยเนาะเป็นปลาที่เลี้ยงแล้วก็โต แล้วแต่เวลาขึ้นอยู่อาหารที่เราเลี้ยงดูเขาเลย พอเขาโตแล้วเนี่ยคืออุปนิสัยของปลาคราฟคือเขาจะดิ้นแรงเขาขี้ตกใจ อย่างอาปาต้นเขาไปใกล้นี่เขาจะตกใจเลยนะฮะ เขาจะว่ายแบบว่ายเร็วแล้วหัวโหม่งเลยนะแบบว่าแล้วก็ไปซ่อนสำหรับที่อยู่ในตู้แบบนี้เนาะแต่สำหรับเป็นอ่างเป็นอะไรต่างๆที่มีขนาดใหญ่ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นปลาที่ตกใจอยู่นะถ้าอยู่ในตู้นะอาป้าสังเกตดูนะครับ แต่ว่าเราจะไม่แกล้งปลานะเราจะอยู่ห่างๆนะครับเวลาเข้าไปใกล้จะสังเกตว่าเขาจะเวียนว่ายแบบไปซ่อนหรือว่าว่ายเร็วอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนตกใจดังนั้น ถึงได้เตือนไว้ว่าอย่าเปิดฝาตรงนี้ไว้นะคะเปิดไม่ได้เนื่องจากว่า ถ้าเปิดแล้วเกิดเขาตกใจเขาก็โดดมาถ้าบังเอิญเราไม่อยู่หรือไม่ได้เห็นในขณะนั้นเขาอาจจะตายได้เนาะครับอันนี้คือประสบการณ์ที่เคยเลี้ยงมาเนาะเมื่อก่อนอาป้าต้นเคยเลี้ยงปลาหมอสีเนาะ Flower Horn เนาะ เป็นปลาหมอสีที่โคตรฮิตมากเนาะนำเข้าจากสิงคโปร์ในยุคแรกๆเลยนะฮะ สิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียอะไรพวกนี้นิยมมากแล้วก็อาป้าต้นก็เลี้ยงมา สมัยนั้นราคาไม่ถูกนะตัวหนึ่งก็เฉียดพันนะฮะ เลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโตจนสีออกสวยมากเลยเนาะแล้วเราจะไปซื้อหวยกันเนาะปรากฏว่า มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือไปเรื่อยๆแหละเวลามันโตเนาะ อาป้าต้นก็ล้างตู้ปลาเนาะตู้ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเนาะให้เขาอยู่คนเดียวเลยปลาหมอสีตอนนั้นนิยมใครมีปลาหมอสีนี่คุยกันแบบโคตรเท่อะอะไรอย่างเงี้ยชมของคนนู้นคนนี้ต่างๆในยุคนั้นนะย้อนกลับไปในสมัยอดีตวัยรุ่นนะฮะ ด้วยว่าประสบการณ์นะป้าวันนั้นล้างตู้ปลา ก็เลยลืมปิดฝาเนี่ยตัวนี้แหละแล้วออกไปทำธุระข้างนอกเนาะ กลับมาปรากฏว่าอะไรรู้ไหม เจ้าปลาหมอสีตัวนั้นอะตั้งเขาว่าโคตรเศรษฐีอะไรสักอย่างกระโดดออกมานะครับเฮ้ยมาดูตู้ปลาไม่มีปลารู้แล้วตกใจ รู้แล้วเลยว่าอะไร ก้ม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 ไปดูปรากฏว่าเธอกระดึบกระดึบไปตายอยู่ข้างกำแพงในห้อง ก็เรียกได้ว่าหลังจากนั้นก็เสียใจมากแล้วก็ไม่เคยเลี้ยงปลา แบบเป็นตู้ปลาที่เป็นลักษณะแบบนี้อีกเลยก็จะเลี้ยงแต่ตามอ่างแบบว่าคล้ายๆปลาหางนกยุงปลาอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ก็ไม่เคยได้เลี้ยง take care อะไรแบบนั้นอีกเพราะว่าคือมันเป็น flower horn เนี่ยมันเป็นปลาสีปลาหมอสีที่ตัวใหญ่คือเราก็รักเนาะเลี้ยงมาแต่เล็กจนโตมีความผูกพันดังนั้นเสียใจครับ ก็วันนี้ได้มีแรงบันดาลใจอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่แฟนเอาปลามาให้ก็เลยคิดว่า อยากกลับไปดูปลาแหวกว่ายในตู้เป็นตู้กระจกแบบนี้ แบบที่เมื่อไหร่ที่เรามานั่งจิบกาแฟหรือ ก่อนนอนหรืออะไรเงี้ยก็ได้มาดูเขาแหวกว่ายเนาะ ก็เรียกว่าเพลิดเพลินมากเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีความสุข อีกแบบหนึ่งเลยนะครับบอกเลยว่ามีความสุขมากๆเลยนะครับตอนนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าดูสิครับนี่ใครเอ่ยนี่สาวโคราชนะคนนี้ดูดิเนี่ยมาไกลมากเลยเนี่ยอุ้ยดูดิ สดชื่นมากเลยนะเนี่ยดูดิครับเนี่ยนะครับผม เจ้าทองนะครับคู่นี้นะครับผม เจ้าปลาทองนะครับ เจ้าปลาทองนี่ก็มาจากโคราชนะครับ แล้วก็มีตัวสีดำมิดไนท์นะครับ แล้วก็มีคราฟทองนะครับผม ก็เรียกได้ว่า ตู้นี้สามารถรองรับได้อีกนะครับสำหรับปลาทองตัวเล็กๆเนาะสำหรับปลาเล็กๆแบบนี้เขาอยู่อาศัยด้วยกันได้ครับเนี่ยครับ ไม่มีผลไม่จิกไม่ทำร้ายกันเนาะ นะครับ แล้วก็ประดับด้วยนะครับ ประดับด้วย ไฟนะครับ หลอดไฟหลอดละประมาณ115 บาท จริงๆมันต้องมีตัวดูดที่ติดก็คือให้มันจริงๆติดฉายขึ้นมาจากข้างล่างส่วนคนจะสวยมากแต่ ตัวดูดเขาไม่ทำงานเนาะ คือแช่อยู่ในน้ำสักพักเขาก็คลายก็เลยอ่ะเอาปลาต้นปล่อยไว้งี้ก่อนแล้วกันส่องจากข้างล่างลงข้างบนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ ตู้นี้นะครับรวมทั้งปลาด้วยนะ ปลาที่ซื้อเพิ่มมารวมทั้งตู้ทั้งบอลต่างๆ จบอยู่ที่ 1,047 บาทนั่นเองนะครับ นี่ ก็เรียกได้ว่าคุ้มแต่ถ้าเรา ไม่อยากจะจ่ายเพิ่มไม่อยากจะจ่ายอะไรก็ไม่จำเป็นจะต้องมีตัวดินเผาหรือไม่จำเป็นต้องมีหอย หรือหินอาจจะน้อยกว่านี้อะไรต่างๆแล้วแต่หรือจะมีแต่ตู้แล้วจะมีแต่ หินนิดหน่อยก็ได้เพราะว่าตู้เฉพาะตัวนี้18 นิ้วราคาอยู่ที่270 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่แผ่นกระดาษตรงนั้นเห็นไหมฮะที่จริงๆถ้าไม่มี พืชน้ำอยู่น่ะจะมองเห็นก็คือว่าผมซื้อสติกเกอร์ซึ่งเป็นรูปของพืช สวยมากเลยเนาะมีพวกต้นไม้ที่เราชอบมีบอนสีด้วยแล้วก็มีตัวเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในด้วยนะครับข้างในเห็นไหมสติกเกอร์ข้างในนะครับ นั่นแหละครับตัวนั้นก็สวยเนาะซื้อมานะครับสำหรับตู้18 นิ้วแค่นะครับ37 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวแผ่นรอง70 บาทตัว starter นี่ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ไม่ประมาณ90 บาทครับไม่แพงเลยนะครับก็เรียกได้ว่าจบที่ 1,047 บาท แล้วก็ถามว่าตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์คุ้มมากเลยครับบอกเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอะไรเพลิดเพลิน แล้วมันเป็นความสุขเล็กน้อยให้เราได้รีแลกซ์ นะครับผ่อนคลายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อัปปาต้นขอแนะนำตู้ปลาขนาดเล็กแค่นี้ก็พอนะครับผม ก็เรียกได้ว่าบอกเลยว่าได้ยิ้มแล้วก็มีความสุขแล้วก็ดูน้องปลานะครับ ก็โอเคครับ เยี่ยมยอดครับวันนี้ขอรีวิวตู้ปลานะเพราะเห่อมากเลยครับตอนนี้เห่อจริงๆนะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันเนาะเดี๋ยวอาปาต้นมาให้อาหารนะครับ อันนั้นนั่นนั่นนั่น เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับคนนี้ครับสาวสวยครับเห็นไหมครับ นี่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 โอ้สุดยอดเลยนะครับผมน่ารักมากเลยนะครับ น่ารักมากเลย นี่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 ก็น่ารักนะ เดี๋ยวหนูก็โตขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามอาป้าต้นด้วยนะครับ มีโมเมนต์ดีๆมาให้ดูกันเนาะ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ